แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวัฒพลจันทร์มนทานะครับ สาขาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์นะครับ
โครงการปีนี้ทำอะไรคะ แล้วก็มีแรงจูงใจอย่างไรที่ให้ทำอะคะ
ก็แรงจูงใจในการทำโครงการนี้นะครับ มาจากโครงการฟินดีของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ โดยมีการจดบันทึก ในรูปแบบของสมุดนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้ ของรายรับรายจ่ายนะครับ ในตัวของระบบของเกม ของแอปพลิเคชันเกมที่ผมได้ทำขึ้นนะครับ ก็จะมีระบบของในการทำให้ผู้เล่น ได้รู้จักการออม แล้วก็ การใช้เงินให้เป็นประโยชน์นะครับ
สำหรับรูปแบบของแอปพลิเคชันเกมการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับรูปแบบเกมการเงินนะครับ ก็คือจะแบ่งออกเป็น สี่คลาสนะครับ ก็คือจะมีทั้ง ในส่วนของคลาสพ่อค้านะครับ แล้วก็ส่วนของนักผจญภัย แล้วก็อีก 2 อย่างก็คือการทำ quest ตามระบบต่างๆนะครับ ก็คือ ในส่วนของการเป็นพ่อค้านะครับ ในส่วนนี้ก็คือระบบก็จะทำงาน ให้เราได้ออกแบบในการ ขายของแล้วก็ช่วยในการพัฒนาตนเองนะครับ ให้ไปสู่การลงทุนต่างๆนะครับ ในส่วนของ เป็นนักผจญภัยนะครับ ก็คือจุดเป้าหมายของเขาก็คือในการเก็บเหรียญนะครับ เพื่อพัฒนาตัวของเขาเองเพื่อนำมาลงทุนในการ เพื่อผ่านด่านต่อไปนะครับผมเพื่อทำให้เขาได้ มี ตัวละครที่ดีขึ้น หรือว่าการทำงานที่ดีขึ้นนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวบุษบาศรีเนตรสาขาอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ดิฉันนางสาวคุณงามอยู่สำอางสาขาอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ค่ะ โครงการของเรานะคะ ชื่อว่า AI Alarm ค่ะ มาจากนวัตกรรมทางการแพทย์จากการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาเป็นส่วนร่วมในชีวิตประจำวัน มีทั้งแบบการช่วยเหลือในด้านอำนวยความสะดวก หรือในด้านต่างๆ รวมไปถึงในการช่วยเหลือบุคคลจะทำให้การช่วยเหลือเป็นไปได้ทันเวลา และลดอัตราการเสียชีวิตลงได้อีกทางหนึ่งค่ะ ซึ่งในชิ้นงาน AI Alarm ของเรานะคะ จะมีการทำงานในการตรวจจับท่าทางทั้ง 3 ท่าค่ะ ท่าที่ 1 นะคะ ขอความช่วยเหลือค่ะ นี่นะคะ ท่าที่ 2 นะคะ จะเป็นท่าปวดท้องค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ จะเป็นท่าไม่สบายค่ะ ค่ะ และ AI ของเรานะคะ จะมีการสั่งการด้วยเสียงด้วยค่ะ มีทั้งหมด 2 เสียงค่ะ คือเสียงที่ 1 ช่วยด้วย และเสียงที่ 2 ก็คือเข้าห้องน้ำค่ะ
ซึ่งโครงการของเรานะคะจะส่งมอบให้กับบ้าน ผู้สูงอายุค่ะ ภายในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ